สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับ ผมนายสวมินทร์ ลลินยา วันนี้จะมาพยากรณ์อากาศภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบน ประจำวันที่ 17 พฤศจิกายนครับ จากแผนที่อากาศนะครับ จะเห็นว่าประเทศไทยถูกปกคลุมโดยความกดอากาศสูงเป็นมวลอากาศเย็นแผ่ลงมาจากประเทศจีนนะครับ จากภาพถ่ายดาวเทียมนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนมีเมฆปกคลุมทั่วทั้งภาคนะครับทำให้วันนี้อาจจะไม่มีแดดนะครับ แล้วก็อาจจะมีอุณหภูมิ เป็นอากาศเย็นได้ในตอนช่วงเช้ามืดครับ จากเรดาร์ตรวจอากาศขอนแก่นจะเห็นกลุ่มเมฆฝน ขนาดเบาถึงปานกลางกระจายตัวนะครับ เรดาร์ตรวจอากาศสกลนครจะเห็นกลุ่มเมฆฝนชัดขึ้นนะครับ โดยจะอยู่ทางตะวันออกของภาค คาดว่าวันนี้อาจจะ ยังมีฝนกระจายตัวเยอะอยู่นะครับ ทำให้วันนี้เราพยากรณ์อากาศ มีอากาศเย็นในตอนเช้าครับ มีลมแรงแล้วก็มีฝนร้อยละ 60 ของพื้นที่ เราจะเน้นไปที่ ฝนเบาถึงฝนปานกลางครับ แต่จะกระจายตัวดี ทั่วทั้งภาคนะครับ โดยอุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ 27-30 องศา อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ 19-22 องศาครับ ก็ขอให้ประชาชนดูแลสุขภาพครับ เนื่องจาก อากาศที่แปรปรวนนะครับ กับอุณหภูมิที่ลดลงครับ คาดว่าจะมีลมหนาวอีกระลอกพัดมาในช่วง วันที่ 18 ตอนเย็น กับถึงวันที่ 19 นะครับ ก็จะทำให้อุณหภูมิลดลง ในช่วงเช้ากับช่วง เย็นนะครับ แล้วก็จะทำให้ฝน ลดลงเยอะครับ สำหรับการพยากรณ์อากาศวันนี้ขอจบเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงาน เพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจเฝ้าระวังพยากรณ์อากาศ แจ้งเตือนภัยธรรมชาติล่วงหน้าได้อย่างแม่นยำ
อุตุนิยมวิทยายุคใหม่ แจ้งข่าวฉับไว ใส่ใจปวงชน